บายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมส่องชะนีป่าพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวติดคอ กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าเนาะเช้ากับบ่เช้าแล้วสวยจักหน่อย เพราะว่าหาการย่อข้าวเพิ่นแล้วเฮาก็ มากินข้าวต่อเนาะน้องดำหิวข้าวก็เลยชวนเอื้อยมากิน
สบายดีป่ะลุงมากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกับต้มไก่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
ต้มไก่สามโตแกงไก่สามโตพี่น้องเอ้ย
แกงไก่ อันนี้แกง โอ้ยมากันนะเจ้ากูจักมานำ
อืมมัน
สู่สร้างมาหยกเฮือนกินเนาะ
สบายดีป่ะลุง
ไก่กับมันมันแซ่บอะไร
มากินข้าวเรื่องกับผมเด้อ
อืม
กินข้าวกับน้องแก้มบุ๋มเด้อเพิ่น แซ่บบ่น้องดำคือบ่ปากบ่ติง
หิวข้าว
แซ่บเนาะ
สนี่เป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
หมากันนะบ่มี
พระโตเฮาก็ย่อสร้างเบิดพ่อแม่พี่น้อง เหลือแต่พระโตกพระโตกบ่แม่นพระโตกตีนเนาะเอาจุบเขาห้องขึ้นให้สูงขึ้นหน่อยหนึ่ง
พอได้กินบ่
อืมยืนพาเนี่ย
หมากอันนั้นบ่เห็นซ้ำ แซ่บเลย
ตัวอยากกินหมากอย่างเดียวนี่
คนหาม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 าสิไปตักให้ใหม่มา
อ่ะแม่นนะ
เบิดก่อนเว้ย อืมเอาผ้าขาวมา
ตูดเข้ามาผ้าขาวนะ
มากินน้ำกันผ้าขาวลอยมามาจะมากินน้ำ
ลอยขึ้นมากินข้าวลอย
เอามาเบิดนั้นมาเบิดผ้าขาว
ทำสิแซ่บ
ไม่ใช้บ่วงใช้บาท
ทำสิแซ่บ
เออบ่วง
เอาอีกแล้วแม่ผ้าขาวนะข้างหลังน่ะ
กะ
น้องดำ
นี่ร้อยยับเข้ามาเอายับเข้ามาผ้าขาวนี่อืม อ้าวโอ้
โอ้พี่น้องโพดโพ
ทำไมเห็นกระไรบ่
พี่น้องทำสิกินเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย
พอเพิ่นข้างล่างเพิ่นกินแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นป๊าบของอาหารน้องน้องดำเลยบาดนี้ เป็นจังไดเนาะแจ่วเฮาถ้าพอบ่ตีเลยมื้อนี้
โอ้สงสัยแซ่บ
เฮาใส่ปลาแดกหลาย
แม่นสงสัยแซ่บปลปติ
อืม
น้องดำกินข้าวแงะแงะแงะนะ
กินหมักฮัมลิงเอ้ากินหมักฮัมลิง เขาแม่บอกว่าหมักฮัมสร้าง
ทำชา ทำมาไม่ทำมา
อืม ฮัมมาก ห่อไปเลย
ทำที่แซง
อืม
มาคนโจ้
หมักคนตูนหมักคนตูน
ห้ามนี่บุแซ่บนี่มันเป็น
อืม
มาแซ่บมาก
เอาแต่เนยเอา
อืม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืม
เอาเนยเอา
เอานะแม่
ป้ากินข้าวป้า
เอาเลยมาเอา
อืมย่านไทยย่านเถาบ่ ย่านเถาบ่
จำเมาอ่ะ
มาเอาผัดตกพาน้ำพี่น้องเอ้ยมานี่ ลายอีหลี
คือกัน
น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ขอบคุณจังหน่อยที่ก็
เออพี่
ไปจิ้มบัดดิบนี่แม่งเก่งเด้อค่ะ
อืมอืม
<laughs> น้องดำสิกินเบิดตีบเลยพี่น้อง
บ่เบิดดอก
ติบข่าวจงไว้ใส่อีกเถื่อหนาขึ้นแต่ข่าวบ่เข้าใจบ่
กินบ่เบิดบ่ ตีบอยากกินได้ตีบน่ะ
เอ้า
ร้อยขึ้นมากินข้าวแม่ป้าบ่มีฮอดบ่อนวาง
สั่งว่าแล้วจิ้ม สั่งว่าแล้วจิ้มเรื่องหมูจิ้มหมูหรอก
แล้วครูป๋ามาเหมือนลุง
อืมบ่ได้ผูปราบกันมาบ่
เดี๋ยววางไว้พี่ก่อน เบียร์
ถอยร้อย
ยกมาพี่เฮ้ยสิหาบต่อ
มาร้อยจะมากินน้ำกันมั้ง กินเลยนะแต่กิน กินเลย ตัวได้ติบขาโตเฮ้ย ห้าโลดถวยบวง
แต่ประตูผีเอามา
อืม
ตัวนี้บอกแทนติ
บอไอ้น้องเตงคุณอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ใช่ โอ้ยปวดวัดเด้ โอ้โหคือค่ะ
แซ่บ
เฮ้ย หาก็ได้ทำนี่แหละ
คือ เขาเราจะยิง
ห้องแตกแน่นอน ดำหน่อยยังดำหน่อยจะไปปักสองนั่นดำหน่อย
ไปเมี่ยงก่อน
ไปในเมืองก่อนทำน้อยนะ
ไปเมี่ยงก่อน
เฮ้ยเอาเด้อของอยู่ของกินเอายังก็เอา
เลย
เมื่ออีเทน
เฮ้ยเอาแบ่งเอาด้วยแนวอยู่ในกินเนี่ยมันเลย มากิน
เรากินไปเถอะ
เออจะเอาแนวกินให้มันทอดน้ำนี่อืม
แม่นความ
บ่ต้องยากซื้อเลย
แม่ เหยียบเยอะ
คอยคอย
โอ้ยอยากแต่มารู้เลยมารู้รู้
คุยแท้เนี่ยตีตีตี
เพื่อนคุ้ยแล้วเพื่อนมันสิห่างเนาะมันก็เลยคุ้ยแล้ว
นี่จะเป็น
อย่างแห้งแล้วหนาวะ
โอ้อย่างแห้งนี่มันลุบลง ลุดลงหมดแล้ว
เขาอยู่ไงเนี่ยนี่ อืมคุยแหละ
พอมันยังข้างมันมันยังสำนี่เนาะยังกับพิงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮือนกะ มันยังอยู่สี่เสา สิบหามันคุ้ยสิไปใส่ <laughs> มีเฮือนอยู่สี่เสาดองดำ
เคยออกมาเนี่ยบ่ได้มีเสาได้นี่
อ่า
มีแต่ไม้ไม้เสร็จนะเห็นว่าไม้เสร็จน้อย
บ่เห็นลง ผ้าดำบ้องอยู่เทิงเฮือนผ้าดำบ้อง แล้วสิเบิ่งอยู่หน้า
เป็นตะหยาดนี้
เด้อมึงเด้อ ตั้งกล้องแล้วนะ
แล้วก็ว่า ก็กับเพื่อนอย่างนั้นน่ะ อย่าว่าว
อืม จะลงมาได้ก็
ไม่ถูกเลยว่าบุ้มบิม
อืม
โอ้ยจะต้มเป็ดนี่
แซ่บบ่ต้มเป็ด
ต้มไก่
นี่ต้มเป็ดก็มีเนี่ย
ต้มเป็ดกะอันเฮือนอัน
เอาบ่ได้ซิม
เฮือนอันเด้เฮือนนางลอยเด้เฮือนนางลอยก็เอามาผ้าหนึ่งแล้วก็หม้อหนึ่งโอ้เอามาสองหม้อพอแล้วพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดลาบปลาเพิ่นเอามาห่วมเนาะแล้วก็ติ๊บข้าวก็สองสามติ๊บพี่น้อง
อ้าวนี่
เพิ่นเอามาซอยเรือเกื้อกูลครอบครัวเฮาก็ขอมุกขอบใจ นางลอยหลายๆได้อลอย ที่มีน้ำใจเนาะ พี่น้องเพิ่นก็มีน้ำใจมาซอยเรือครอบครัวเฮา ก็พอได้อาหารเสริมขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยก็ได้พอพอกันกินพี่น้องเยอะจะเหลือกินพอแหละ อิ่มเต็มสำราญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันดี วันดีวันงามเนาะน้องดำน้องดำก็มานอนตั้งแต่เมื่อวานนี่ ปาสีมาปลูกเพื่อนก็มาแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมาให้เอื้อยสักพงสักผ้าให้
มันจะนอนบ่เดี๋ยวได้
แรกก็นอนอีก
นอนอีก
พอดีแล้วทางทางโน้นสูงถึงหอดเนาะทางดำเนาะ
น้องดำมาเฮิง
เมื่อไหร่ก็ไปไปหาเพิ่น
โอ้ยผ่านก็เด้อผ่านก็เด้อขอผ่าน
บ้า
ใช้แกงอันนี้บ่ได้ย่าง
ดูหาเบิ่งดู
ตกยังสนาลูกเอ้ยอันนี้นะอันนี้เอาเอาถ้วยมา ถ้วยมาป้าสิตักให้นะ
เออนี่นะเดี๋ยวถั่วนี่นะมันหายใจง่ายนะ
ง่ายใด
พี่
หึ
เอาหน่อยไปเลย
ใช้ผ้าของเจ้า
ซิมดูต้มเป็ดเออต้มไก่ละร้อยแซ่บเพิ่นยังน่ะ
แต่แล้วเรานี่เตอแล้วว่าวันนี้แต่ว่า ทำไมคิดต้มไก่เอ้าต้มไก่ไม่ซิมเด้อคนว่า
อุ้ยแซ่บเพิ่นยังแล้วก็ว่าอุ้ยแซ่บแต่ต้มไก่แล้วว่ะ
แกงบ่แม่นต้ม แกงไก
พอ่แล้ว
แกงไก่
แกงไก่ไทยซีมือเฒ่าแม่เฮ็ดเองพี่น้อง ความแซ่บความนัวนี่สุดยอดพี่น้องซีมือบ่ตก
ทำงาน จะเป็นดาว
น้องดำเป็นอะไร
จะเป็นงานเซลล์ภาษาเลยประเทศไทย
ฮะ
เฮ็ดกระทะเหล็กนี่แหละขั้วน้อยนี่แหละ
<laughs> เซฟกระทะเหล็ก น้องดำว่าเซฟกระทะเหล็กพี่น้อง
แล้วแซ่บแซ่บคือบะหมี่ บะหมี่จะเป็นเราเคยเป็นเซฟมาก่อน
พี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
ใช้อีนางถูกโตหลายหลายใบนะลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง
เฮ้ย
สบายด
ถ้วยมึงสีอง